สวัสดีครับ วันนี้ ร้อยแปด Story ได้รวม สิบ อันดับ แฟนของนักร้องลูกทุ่งสาวที่หล่อที่สุดมาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับ สิบ ปุ้ย-ศรีสกล นักร้องนำวงแอลกอฮอล์แฟนหนุ่มของนักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำ อันดับ เก้า เอิร์ธ กานต์ กิจเจริญ สามีของนักร้องลูกทุ่งสาวเปา เปาวลี อันดับ แปด เนเงิน เจตริน อดีตนักมวยหนุ่มหล่อ แฟนหนุ่มของนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น อันดับ เจ็ด ก้อง ห้วยไร่ นักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮิต แฟนของนักร้องลูกทุ่งสาวเบล คณิษฐา อันดับ หก แจ็ค ธนพล นักร้องลูกทุ่งชาย แฟนหนุ่มของนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยาม อันดับ ห้า อ๊อฟ ศุภณัฐ นักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าตี๋ แฟนของนักร้องลูกทุ่งสาวธัญญาอาสยาม อันดับ สี่ เล็ก เจษฏา นายแบบและนักแสดงหนุ่มหล่อ แฟนของนักร้องลูกทุ่งสาวลาล่าอาสยาม อันดับ สาม วาวเตอร์ หนุ่มหล่อชาวเนเธอร์แลนด์ แฟนหนุ่มของนักร้องลูกทุ่งสาวสุนารีราชสีมา อันดับ สอง ดีเจแมน พัฒนพล ดีเจคนเก่ง สามีของนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยอาสยาม อันดับหนึ่ง โตชิ อดีตแดนเซอร์หนุ่มลูกครึ่งไทยไต้หวัน แฟนหนุ่มของนักร้องลูกทุ่งสาวกระแตอาสยาม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ